มีคอมเมนต์ถามมากัน เยอะนะคะว่าสุสานน่ากลัวไหมนะคะ
That water. Oh.
วันนี้แม่เจเจมีโอกาสมาก็เลยได้มาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็คือหลุมของคุณลุงของพี่หนวดนะคะ
Yes.
แล้วก็อันนั้นก็คือการเอาน้ำมาล้างหลุมเหมือนกับล้างหน้าให้ท่านนะคะ
ดอกไม้ที่เราตัดมานะคะ Today is what day, babe?
Not today.
Or tomorrow? Tomorrow, okay.
Day of the Dead, but like I said, I work, so I won't be able to come.
Yes. นี่นะคะก็คือดอกไม้ที่เราตัดมา แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเป็นที่ของคุณตาของพี่หนวด ส่วนฝั่งนี้เป็นที่ของลุงเขานะคะ เขาก็จะมีการเปิดเพลงแล้วก็อธิษฐานให้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งคุณลุงเสร็จแล้วก็เนี่ย ดอกไม้ที่เหลือจะเอาไปฝังคุณตานะคะทุกคน ฝั่งคุณตาจะอยู่ฝั่ง นู้น
If you're gonna get cremated,
Here if you have to burn if
if you're gonna burn, yeah.
อ๋อ ตรงนี้นะคะทุกคน พี่หนวดบอกว่าถ้าใครจะทำแบบเผาก็คือตรงนี้ค่ะ
And for one of those right there, $50,000 for your whole family. It belongs to a famous singer from Bakersfield.
อ๋อ For put everyone there?
Yeah, like your family. Not everybody.
อ๋อ
I think there's like up to 10 or 15 or something.
อ๋อ อันบ้านหลังเล็กๆอันนั้นก็คือถ้าใครแบบว่าจะทำทั้งครอบครัวแบบเอาไปไว้
That costs $50,000.
ก็ประมาณ 50,000 ดอลนะคะทุกคนนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีคนมาเยอะนะคะ ฝั่งของคุณตาเนี่ยฝั่งของคุณตานะคะทุกคน เดี๋ยวเราเอาน้ำอันนี้ไปเทกันค่ะทุกคน ให้พี่หนวดเขาอธิษฐานให้คุณตาเขานะคะ เนี่ยเขาก็จะมีการเปิดเพลงที่เขาชอบนะคะ ที่คุณตาชอบ แล้วก็อธิษฐาน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เขาก็จะมีการเอาอะไรมาวางไว้ อย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าเป็นเด็กๆก็อาจจะมีของเล่นด้วยเนี่ยเห็นไหมคะ มีลูกอมใดๆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้มาทิ้งค่ะ โอเค นี่ค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะ ไม่น่ากลัวนะคะ <laughs> เหมือนสวนสาธารณะค่ะทุกคน เขาจัดไว้อย่างสวยงาม นู่นนะคะพี่หนวด ฝั่งนี้มีคนเอาของมาวางเยอะเลย ฝั่งคุณตายังไม่ค่อยมีนะคะ แต่ฝั่งนี้เต็มเลย พรุ่งนี้คนจะเยอะกว่านี้นะคะ วันนี้ก็จะมีบางส่วนที่แบบว่าเอาของมาวางไว้ก่อน แต่ว่าพรุ่งนี้ก็คือเยอะเลยนะคะทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เป็น Day of the Dead จริงๆ วันนี้ก็คืออย่างพี่หนวด พรุ่งนี้พี่หนวดไปทำงานก็เลยเอามาวางไว้พี่ก่อนนะคะ แต่พวกป้าๆก็จะมาพรุ่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปอธิษฐานให้คุณตากับพี่หนวดแล้วค่ะ ก็เอาภาพมาฝากทุกคนแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ